ใจเย็น เก็บความมันไม่ไม่อยู่ นะคะ แชร์ก่อน แชร์ก่อนไปกดแชร์ก่อน อุ้ยวันนี้วันดี ดีทุกวันนะคะ โอเค เต้นแบบคนดังไม่ต้องขยับเยอะ ใครอยากได้เพลงนี้ inbox มาส่วนตัวจ้ะไปกดส่งให้ อย่าจือปากตาม เรียกองค์ก่อน มีทุกองค์ ยกเว้นองค์องคชาต โอ้โหไม่น่านั่งเลยไม่น่าตั้งกล้องนั่งเลย เต้นแบบคนดัง ไม่ต้องขยับเยอะ สาเหตุที่แป้งโกะออกกำลังกายได้เพราะแป้งโกะเปิดเพลงแล้วก็เต้นนะคะ แล้วก็ลดเสียงลดเสียงที่เขานับเวลาลงแป้งโกะก็เลยออกกำลังกายได้อันนี้เป็นทริคส่วนตัวแป้งโกะนะจ๊ะอ่ะมา ใจเย็นใจเย็น สวัสดีปีใหม่นะคะเออไม่ได้มาไลฟ์เพจนานแล้วนะคะแต่ก็ลงคลิปต่อเนื่องไม่ได้แบบว่าอ๋อไม่ไลฟ์ก็คือไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยไม่ใช่นะคะไม่ใช่แป้งโกะนะคะเออแป้งโกะไม่มีแบบนั้นนะคะไม่ไลฟ์แป้งโกะก็มีโพสต์มีวิดีโอเคลื่อนไหวตลอดนะจ๊ะไม่ได้ให้ทุกไม่ได้หายไปแบบว่าไม่บอกไม่กล่าวนะคะพอรู้ว่าทุกคนคิดถึงบางคนเขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซแป้งโกะบางคนเขาก็ตามแค่อยู่หน้าหน้าเพจอะไรอย่างนี้นะคะเพจนี้แป้งโกะตั้งใจสร้างขึ้นมา เพื่อแบ่งปันในสิ่งที่แป้งโกะทำได้แบ่งปันใน ประสบการณ์ที่ตัวเองทำจากอดีตพนักงานประจำบางคนไม่รู้บางคนไม่รู้จักว่าแป้งโกะเป็นใครแป้งโกะมาจากอดีตพนักงานประจำค่าแรงขั้นต่ำนะมาจากอดีตพนักงานประจำค่าแรงขั้นต่ำนะคะผ่านตัวเองสู่เจ้าแม่ Shopee Lazada นะคะแล้วก็มีขายสินค้าแม่ครูสิตานะคะถ้าหน้าเฟซนะคะอย่างงงอย่างงงนะคะเวลาพี่ขายอะไรพี่จะขายทีละแบรนด์นะคะหน้าเฟซถ้าสินค้าเยอะอย่าขายหลายแบรนด์แนะนำไปเปิดเพจนะจ๊ะเรื่องขายพี่ยืนหนึ่งนะคะเพราะการขายพี่อยู่ในสันดานนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครูดงรักฝรั่งเศสนะคะสวัสดีค่ะอ่ะแป้งโกะต้องบอกเลยนะว่า แป้งโกะที่จริง เรื่องขายเดี๋ยวเราเอาไปไว้นอกเรื่องเนาะเพราะว่าแป้งโกะเนี่ยเกิดมาก็ขายเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะฝรั่งเศสชัดเจน อุ้ยขอบคุณค่ะแป้งโกะต้องบอกเลยเนาะว่า สิ่งที่สิ่งที่แป้งโกะอ่าแป้งโกะเรียน เรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของแม่ครูสิตาเนี่ย แป้งโกะเรียนมาหลายรอบแล้วนะคะแล้วตัดสินใจ เรียนแล้วก็ ลงมือทำเรียนแล้วก็ลงมือทำไปพร้อมกับทุกๆคน เออเหมือนยี่สิบเอ็ดวันที่โปรแกรมเทรนจิตสร้างผลลัพธ์ใหม่ที่เพิ่งจบลงแป้งโกะก็ทำ แบ่งปันไปด้วยทำไปด้วยหนังยางตัวนี้ดีดคือเจ็บนะคะ เจ็บนะคะมือนี้ก็ดีดจะคล้องนะคะเห็นไหมอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ที่จับสติตัวเอง จับสติจะคล้องนะคะ คือไม่ได้ทารุณตัวเองนะแต่มันเป็น คือมันจับจิตมันจับ สัญญาณชีพตัวเองมันมันไม่จะคล้องนอกลู่นอกทางไหม มันจะมีมันจะมีความคิดเข้ามาทั้งวันแหละเราไม่ได้เจอแบบว่า ไม่ใช่ว่าไม่เจออะไรเลยไม่ใช่ว่าอ๋อวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เราไม่เจออะไรเลยไม่เจอคนที่แบบมาพูดศาสตร์ศาสตร์ใส่เราไม่มีไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เจออะไรเจอนะคะ แต่มันอยู่ที่เราเนี่ยเราจะคุมตัวเองยังไง ก็เลยมีหนังยางนะตามที่แม่ครูสอนเลยนะอันนี้เป็นหนังยางที่อ่า แป้งโกะไปไป จิกเจ้าแม่สังหามานะคะอันนี้ถ้าดีดอันนี้คือดีดดีดจริงนะคะมองบไดว่าถ้ารุ่นเจ้าของนี่ดีดอีหลีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม คือก็ก็จะเอาผลลัพธ์ใหม่อ่ะไม่เอาแล้วชีวิตเดิม แป้งโกะทะลุเป้าทุกคนรู้ไหมคะว่า แป้งโกะทะลุเป้านะคะ สิ่งที่แป้งโกะได้มาตอนนี้มีแต่กำไรนะคะ เป้าหมายที่แป้งโกะตั้งไว้ในปี สองพันสิบเก้า บรรลุเป้าปี สองพันยี่สิบ ถามว่าแป้งโกะเฟลไหมที่แป้งโกะไม่ได้บรรลุเป้าปี สองพันยี่สิบ แป้งโกะไม่เฟลนะคะ เพราะว่าแป้งโกะถือว่ามันเป็นกำไร เพราะว่าแป้งโกะถือว่ามันเป็นกำไร เป็นกำไรชีวิตแป้งโกะ แป้งโกะเขียนไว้เมื่อพฤษภาปี สองพันสิบเก้า ว่าแป้งโกะได้ลาออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้ว แล้วแป้งโกะก็บรรลุเรียบร้อย แล้วแป้งโกะก็ตั้งเป้าว่าฉันกำไรเท่านั้นเท่านี้แป้งโกะก็บรรลุเป้าปี สองพันสิบเก้า เรียบร้อยแล้ว ปี สองพันยี่สิบ ถามว่าแป้งโกะเฟลไหมที่แป้งโกะตั้งเป้าแล้วแป้งโกะไปไม่ถึงแป้งโกะไม่เฟลนะคะถือว่าเป็นกำไรถือว่าสิ่งที่แป้งโกะได้มา มันล้นมัน มันไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงอะแป้งโกะได้มาฟรีจากคน มีแค่เสื้อผ้ากับพัดลมในวันที่เริ่มต้นบางคนไม่รู้ว่าแป้งโกะเริ่มต้นมายังไงไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาแล้วก็รวยเลยไม่ใช่นะคะ วันที่แป้งโกะเลิกกับอดีตสามีแป้งโกะมีแค่เสื้อผ้ากับพัดลมมานะคะ มีแค่เสื้อผ้ากับพัดลมมานะคะพี่น้อง ยืมเงินพี่เขยมาหมื่นหนึ่งเพื่อตั้งหลัก เพื่อตั้งหลักเพราะว่าต้องต้องเช่าบ้านต้องย้ายบ้านต้องย้ายของต้องอะไรหลายๆอย่าง เพราะตอนนั้นตัวเองก็ทำงานประจำเงินเดือนแค่ค่าแรงขั้นต่ำรวมสวัสดิการแล้วหมื่นหาหักหักสวัสดิการแล้วหักประกันสังคมแล้วแล้วบ่ถึงหมื่นหานะคะใครที่ทำงานประจำคุณจะรู้ ถ้าวันนี้แป้งกบบอกเลยนะถ้าคุณถ้าคุณอยาก ปลดแอกตัวเองจาก พนักงานประจำคุณต้องตามให้ทุกคนคุณต้องมีไอดอลนะคะ คุณต้องมีไอดอลของคุณ ตั้งเป้า แป้งกบบอกเลยนะว่าปีนี้เป็นปีที่ดีมาก เป็นปี ปีฉลูปีวัวทองถ้าเป็นในภาษาทางธุรกิจเขาเรียกว่าปีแคทข่าว แป้งโกะเรียนมาเยอะเรียนมาหลายอย่างนะคะจบม หก ก็จริงนะคะแต่พี่เรียนเยอะนะคะเรียนแล้วไม่จบเรียนรามพี่ก็เรียนนะคะเรียนรามก็เรียนเรียนปัญญาภิวัฒน์เรียนได้สามเทอม เออแป้งโกะเป็นเด็กเซเว่นเก่านะคะเห็นมาหลายอย่างเป็นเด็กเซเว่นเก่าแป้งโกะก็ได้การพัดเซลล์มาจาก เซเว่นสอนให้เรา hard sell แป้งโกะก็ได้มาจากตรงนี้นะคะเออทุกอย่างมันก็ทำให้เราโต มันก็เลยทำให้แป้งโกะการขายอยู่ในสันดานคุณอยากรู้เรื่องการขายคุณอยากรู้เรื่อง upsell คุณต้องถามแป้งโกะนะคะยืนหนึ่งเรื่องการ upsell ต้องแป้งโกะนะคะอ่ะแป้งโกะต้องบอกเลยเนาะว่า ทุกๆอย่างที่เข้ามาเนี่ยแป้งโกะไปนะว่า อ่ะเหมือนวันเนี้ยเราจะ บางคนเนาะอาจจะโดนแบบ คนนั้นคนนี้ว่าประดังประเดมายี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปี หกสิบปีก็มี จนมารู้ จนมาล่วงรู้ความลับที่แป้งโกะรู้ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแป้งโกะเองก็ไม่ได้รู้ รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ยนานแป้งโกะรู้จักตอน ปีสองพันสิบแปดประมาณสองปีกว่าๆถ้า ปีนี้เป็นปีสองหนึ่งถ้าถ้าเดือนกรกฎาคมก็จะครบสามปีที่แป้งโกะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแป้งโกะใช้ระยะเวลาแค่สองปีหกเดือนกับการที่รู้ว่าโอ้กูแม่งเนี่ยสายเสก กูแม่งเนี่ยสายเสกวันนั้นคิดแค่ ต้องการต้องการกำไรแค่ สองพันห้าร้อย มารักษายอด คิดแค่ตอนนั้นนะแล้วแป้งโกะไม่ไม่รวมบิลอื่นนะคะคิดแค่บิลเดียว เพราะแป้งโกะโอนเงินออกไปบ่ายสามแป้งโกะต้องการกำไร สองพันห้าร้อย แป้งโกะได้มาไม่ถึงสองชั่วโมงแป้งโกะได้ ขายอาหารเสริมได้ห้ากล่องกำไรกล่องละห้าร้อยอย่างงนะคะแป้งโกะได้กำไรอะไรมายังไงเพราะว่ามันมีคนเอาของมาฝากแป้งโกะขายเยอะ เออแล้วแป้งโกะก็ได้ส่วนต่างจากตรงนี้เยอะนะคะอืมมันอยู่มันอยู่ที่เรา ขายยังไงเพราะว่าแป้งโกะบอกแล้วไงว่าการขายของแป้งโกะเนี่ยมันอยู่ในสันดานนะอ่ะแป้งโกะต้องบอกเลยนะว่าแป้งโกะเพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายเสก แล้วแป้งโกะเป็นคนที่เรียนรู้เอาตัวเองเข้า คลื่นพลังงานเข้าคลื่นสนามแม่เหล็กตลอด เป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอด ถามว่าถ้าถามวันนี้ แป้งโกะอ่าทำไมชีวิตแป้งโกะมันไวแป้งโกะไม่สนใจนะเพื่อนรอบข้างรอบกายแป้งโกะเนี่ย ไม่มีนะคะ เออ แป้งโกะไม่ได้สนใจว่าอุ้ยคนนี้จะคิดยังไงกับกูคนนี้จะคิดยังไงกูอุ้ยอีนี่นินทากูอีนี่พูดให้กูแป้งโกะไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ แป้งโกะคิดแค่ว่าตัวแป้งโกะเองเนี่ยรู้สึกยังไงคิดยังไง กับสิ่งที่เป็นอยู่กับสิ่งที่กำลังเจออยู่ แป้งโกะไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่แป้งโกะทำเนี่ย มันถูกใจใครหรือเปล่า สิ่งที่แป้งโกะทำแป้งโกะยึดตลอดว่าหนึ่งไม่เดือดร้อนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นพอ เออร้อนแทนแป้งโกะช่างแม่งช่างมึง ชีวิตกูแป้งโกะคิดแค่นี้ เออ มันเห็นแก่ตัวแต่เรารักตัวเองไง เข้าใจปะ เพราะแป้งโกะรักตัวเองมากตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้าขวบปี ยี่สิบห้ากว่าปีที่แป้งโกะ อ่ะโดนคนนั้นจับไปวางตรงนี้โดนคนนี้จับไปวางตรงนั้น เจอเพื่อนร่วมงานแบบนี้เจอคนขี้นินทาเจอเพื่อนหักหลังเจอโอ้แฟนทิ้ง เจอทุกสิ่งทุกอย่าง คนนั้นก็บอกว่าอันนี้ดีคนนี้ก็บอกว่าอันนี้ไม่ดี จากที่เราแบบ เหมือนถ้าถ้าเปรียบเสมือน เราอะเหมือนเป็นผ้าขาว คนนั้นก็มาแต้มสีนี้คนนี้ก็มาแต้มสีนั้น จากที่เราเป็น ผ้าขาวอะผ้ามันก็เป็นหลายสีเพราะเป็นหลายสีแล้ว ความคิดเฮา มันก็แบบจะทำนั้นก็ เอ้ยมันจะดีเปล่าวะเดี๋ยวถามก่อนถามก่อนถามผัวบางคนมีผัวถามผัวก่อนบางคนบางคนมีแม่ยังไม่ผัวถามแม่ก่อน กลายเป็นว่าเราไม่มีชีวิตของตัวเองเรา สนใจโลกภายนอกมากกว่าโลกข้างในของเรามากกว่าคนข้างในเราว่าเราต้องการอะไร เข้าใจใช่ป่ะ คือเราสนใจแค่คนอื่นว่าคนอื่นคิดยังไงเนี่ยเป็นสิ่งที่ มนุษย์ไม่รู้ มนุษย์หลายๆคนไม่รู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่รู้สิ่งนี้ คือมนุษย์อ่ะเขาสนใจแค่ว่า คนอื่นจะคิดยังไงกับกู ทั้งๆที่คนข้างในเขาตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับเขาตลอดเวลาเขาไม่คิดเขาไม่เคยสนว่าคนเขารู้สึกยังไงคิดยังไง เออมันก็เลยทำให้คุณก็น่าจะเห็นนะ เออทำไมแป้งโกะไหวเพราะแป้งโกะไม่สนใจแป้งโกะคิดแค่ว่าตัวเอง สนใจอะไรคิดแค่ว่าตัวเองอะ ต้องการอะไร เออ ใช้ชีวิตแบบอยู่ในลู่ตัวเอง ปิดหูหมาเปิดตาอินทรีนะคะ วิ่งนี้ลู่หมาลำปางนะคะสิ่งที่แป้งโกะทำ เออ เข้าใจใช่ป่ะอืมวันนี้แป้งโกะบอกเลยนะถ้า คุณตัดสินใจละกูไม่เอาแล้วชีวิตเดิม สิ่งที่คุณ เคยเจอมาประสบมาแป้งโกะบอกเลยนะว่าให้คุณวาง วางทุกสิ่งทุกอย่างที่ คือถามว่าไม่ไม่ได้ให้ปลงนะคะวางไม่ได้ให้แบบบางคนบอกว่าโอ๊ยเป็นหนี้อ่ะเป็นหนี้บัตรหลายใบมากเลยมึงแบก มึงวางไว้ข้างๆเออ อย่าแบกนะคะไม่บางคนเนี่ยชอบแบก แบกความคิดแบกความทุกข์แบกทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมต้องแบกวางไว้ข้างๆไงวางไม่ได้ไง ใช่ป่ะเออ วางไว้ข้างๆอ่ะ อย่าแบกนะคะ แล้วเราอ่ะต้องใช้ชีวิตอ่ะแบบให้มีความหวัง เออไม่ใช่ไปใช้ชีวิตแบบไปวันๆแบบสังกตายไม่ใช่นะคะ ใช้ชีวิตแบบ คนมีความหวังอ่ะ เข้าใจปะ เออ กลับมารักตัวเอง เออบางคนเนี่ยโอ้มีผัวเอาเอาชีวิตไปตัวเองไปฝากไว้กับผัวนะคะ เออ ปังโกะก็เคยเป็นนะคะ เอาชีวิตตัวเองไปฝากไว้กับผัวอย่างเดียวเนี่ย แล้วพออ่าโดนทิ้งมาเป็นไง ร้องไห้เหมือนกันนะคะแต่ต้องไปต่อ ปาดน้ำตาแต่ต้องไปต่อ อืม ปังโกะบอกเลยนะว่าวันนี้ถ้าคุณ ต้องการอยากได้โอกาสอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆปังโกะให้ทุกคนให้ให้คุณวางสิ่งที่คุณเจอมาไม่ต้องแบกวางไว้ข้างๆบอกปังโกะถามคุณเลยว่าคุณอะบอกรักตัวเองอะ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เออ ตัวคุณเองอะบอกรักตัวคุณเนี่ย ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เออ กลับมารักตัวเองนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดแป้งโกะดูรูป ที่ตัวเองไปทำบุญที่ตัวเองไปเที่ยวตรงนั้นตรงเนี้ย จะลงรูปแล้วททีเนี้ยแค่จะพิมพ์แล้วก็อ่าส่งท้ายปีเก่าแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าแป้งโกะ พิมพ์รูปพิมพ์พิมพ์แคปชั่นไปร้องไห้ไป รู้สึกว่าโหแป้งโกะแม่งโคตรเก่งอะ ใช้ร่างกายหนักมากณช่วงเวลาหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณใช้ร่างกายหนัก นอนดึกบ้างกินอาหารไม่ตรงเวลาบ้าง ด่าตัวเองบ้าง ทุกคนรู้ไหมว่าแป้งกบ ตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาแป้งกบไม่เคยด่าเลยไม่เคยด่าไม่เคยว่าตัวเองเลย มีแต่ชมตัวเองนะคะ เออ น้ำตาไหลขอบคุณมือนะขอบคุณมือที่ พระเจ้าให้มาสองมือเนี้ย เสกสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันเท่าที่ใจฉันปรารถนา เออขอโทษตัวเองนะคะเออถ้าใครที่แบบ ชอบด่าชอบว่าตัวเอง เออ กลับมาขอโทษตัวเองนะคะกลับมาขอโทษตัวเองกลับมารักตัวเองนะคะอืม จากที่เอาชีวิตไปฝากกับคนอื่นกลับมาดูแลตัวเองนะคะอย่าเอาชีวิตตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่นนะคะ เออ ทุกคนรู้ไหมว่าแป้งโกะพูดกับตัวเองคือหลังถ้าเราขอโทษตัวเองจบ แค่วันเดียวแค่นั้นค่ะแป้งโกะเองเนี่ยตื่นเช้ามานอนเนี่ย แป้งโกะพลิกตัวถ้าแป้งโกะมีสตินะแป้งโกะขอบคุณขอบคุณนะที่กูยังไม่ตาย ทุกคนเข้าใจปะ บางบางคนน่ะคือแบบ เฮ้ย แป้งโกะบอกเลยนะว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอ่ะคือการนอนนะคะ เออ แป้งโกะไม่รู้นะว่า ชาตินี้พรุ่งนี้หรือชาติหน้ามาก่อนกัน เรานอนนอนอยู่เราตื่นมาเราถึงรู้ว่าเราไม่ตาย เข้าใจใช่ปะเออ ดังนั้นถ้าเราอยากทำอะไรรีบทำนะคะอืม แป้งโกะขอบคุณนะคะพลิกตัวก็ขอบคุณลืมตาก็ขอบคุณนะอืม ขอบคุณตัวเองทุกขณะจิตนะคะ ก่อนจะนอนเนี่ยแป้งโกะก็นอนสมาธิแล้วก็นึกถึงสิ่งดีๆนะคะอืม ทำได้ไหมอันนี้คือมันเป็นงานเบสิกงานพื้นฐานงานง่ายๆเลยนะคะ เออ ถ้าวันเนี้ยคุณอยากได้ผลลัพธ์ถ้าคุณต้องการสิ่ง ผลลัพธ์ใหม่ๆอ่ะเออ คนแรกเลยที่คุณต้อง ขอบคุณนะคือตัวคุณเองนะคะ เออ เพราะเพราะว่าตัวคุณอ่ะเป็น เขาเป็นคนที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมกับคุณ เข้าใจใช่ปะเออ ขอโทษตัวเองนะคะวันเนี้ยขอโทษตัวเองซะ อืม ขอโทษตัวเองแล้วก็ขอบคุณนอนเนี่ยก็ขอบคุณตื่นมาก็ขอบคุณนะแป้งโกะเนี่ยขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแป้งโกะก็ขอบคุณนะคะ ว่าแป้งโกะไม่ลืมนะคะว่าแป้งโกะมาจากไหน ตอนที่แป้งโกะเริ่มต้น ยืมเงินพี่เขยมาหมื่นหนึ่งแต่สามารถคืนเงินเขาได้ภายในสิบสี่วันนะ ตอนนั้นทำงานประจำนะคะอืม แป้งโกะไม่เคยลืมนะคะว่าตัวเองมาจากไหน อืมมีแค่มือแรกมีแค่เสื้อผ้าพัดลมยืมเงินเขามาตั้งหลักนะคะหมื่นหนึ่ง ผันตัวเองสู่เจ้าแม่ออนไลน์เนี่ยอืม สิบสี่เดือนออกจากงานประจำ เขาไล่ออกนะคะ แก๊ปก็ไปขับอืมแต่ขับระยะเวลาสั้นๆมันอยู่ที่เราอะว่าเราโฟกัสสิ่งไหนว่าเราจะเอาจริงไหม เออ ถ้าคุณเอาจริงจักรวาลเขาจะปลูพรมแดงให้คุณค่ะ คุณจะเจอหนทาง คุณจะเจอเขาเขาจัดเรียงสรรไว้ให้คุณหมดแล้วอะ เหมือนบ้านที่แป้งโกะอยู่อะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ารัศมีแปดสิบเมตร เจ เอ็น ที อยู่หน้าหมู่บ้านแป้งโกะข้ามไฟแดงไปจะเป็นเคอรี่แฟลตเลี้ยวขวาไปห้าสิบเมตรจะเป็นไปรษณีย์ จักรวาลจัดสรร ไว้ให้แป้งโกะเรียบร้อยแล้ว อืม เขาให้แป้งโกะมาทำงานออนไลน์เขาให้แป้งโกะมาขายออนไลน์ เขาไม่ได้ให้แป้งโกะมาทำงานประจำ อืมแป้งโกะอยู่บ้านหลังนี้แค่สิบเดือนนะคะแป้งโกะออกจากงาน อืม เรามองเรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงนะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง เขาสนับสนุนเกื้อกูลเราตลอดเวลา เออเหมือนแป้งโกะยังขอบคุณบ้านที่แป้งโกะอยู่ขอบคุณนะ ที่ส่งให้ฉันไปมีบ้านเดี่ยวสิบห้าล้าน เออ อันเนี้ยอันเนี้ยคือความคิดแป้งโกะนะคะใครจะคิดไงแล้วแต่นะคะเออแค่แชร์ให้ฟังนะคะเออ โอเคไหมอืมขอโทษตัวเองซะวันนี้หลังจากนั้นเราจะขอบคุณเขาอย่างเดียวเลยค่ะอืม เออกลับมารักกลับมาศรัทธาตัวเองเรามีทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้เพราะว่า อวัยวะสามสิบสองส่วนของเรานะคะ โอเคนะจ๊ะที่รักอ่ะไป ไปออกกำลังกายแล้วนอนกันนะสายเสกนอนไวตื่นเช้านะคะเออ โอเคจ้ะบ๊ายบาย